ไร่นี้เราก็ทำวิธีการเดียวกับตรงนู้นใช่ไหมอาจารย์
ค่ะทำวิธีการเดียวกันค่ะ ก็คือใช้ไถคอมลากเนี่ยยังเป็นรอยไถอยู่เลย
เขาเรียกอะไรไถโคมไถคอม
ไถคอม แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดนะ
ค่ะ ข้าวโพด นี่จะเป็นข้าวโพดหวาน
ก็คือแต่ถ้าปลูกนี้เราก็ไม่ได้ขะพันธุ์ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
คือปลูกก็คือ พันธุ์เดียวกันหมดเลย
พันธุ์เดียวกันหมดเลย
อ๋อ
วันนี้กลุ่มข้าวไร่อะค่ะ
ครับ
กลุ่มวิสาหกิจข้าวไร่ชุมโคเขาจะมาร่วมแรงกันปลูกข้าวไร่เพื่ออนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมืองไว้ค่ะ วันนี้ก็ปลูกกันประมาณ 12 สายพันธุ์ค่ะ
สองสายพันธุ์เหรอครับอาจารย์
ค่ะ ซึ่ง วิธีการปลูกถ้าดูแล้วจะแตกต่างจากภาคอื่นนะคะของภาคใต้วิธีการปลูกข้าวไร่ก็จะมีอยู่2แบบก็คือการใช้ไม้สักแทงหลุม
ครับ ไม้สักแทงหลุมแล้วก็หยอดลงไปครับอาจารย์
ค่ะ แล้วก็หยอดค่ะ กับอันนี้เขาเรียกว่าวิธีการใช้ไถคอมค่ะ
ไถอะไรนะครับ
ไถคอม
ไถคอม
ค่ะ
คือ มันแบบมันยังไงอาจารย์ไถคอม
คล้ายกับไถหัวหมูสมัยก่อนนะคะที่ชาวนาใช้ไถนาสมัยก่อนนะคะ
อ๋อ อ่ะฮะอ่ะฮะ
เขาก็ดัดแปลงมาใช้คนลาก ไม่ต้องใช้ควายลาก <chuckles>
<laughs>
ก็
ครับ
เป็นวิธีการปลูกทีนี้ถามว่าระหว่างใช้ไม้แทงหลุมกับใช้ไถคอมอันไหนดีกว่าใช้ไถคอมจะดีกว่าตรงที่
ครับ อ่ะฮะ
มันจะแตกกอได้ดีกว่า
แตกกอได้ดีก็คือว่าถ้าสมมติเราเอาไม้ปักในหลุมใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะอยู่แค่นั้น
อยู่ในหลุมแล้วก็เวลาข้าวงอกมันก็จะแออัดอยู่ในหลุมอะค่ะการแตกกอหรือการเจริญเติบโตก็จะต่างกัน
แต่ถ้าเราทำอย่างนี้แบบไหนก็ได้ครับ
แต่ถ้าปลูกอย่างนี้เมล็ดมันได้กระจายอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็การเจริญเติบโตการแตกกอก็จะดีกว่า
ครับก็อย่างวิธีที่พวกพี่ๆเขาทำก็คือไถไปก่อนใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ลากไถคอมไปก่อน
แล้วก็
แล้วก็ใช้ อีกคนหนึ่งเดินตามหลังแล้วก็หยอดเมล็ดตามค่ะ
ครับ อืม
ก็เมล็ดพันธุ์ที่ใช้ก็2กิโลกรัมต่อไร่
2 กิโลกรัมต่อไร่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช้ระยะปลูกปกติจะใช้ระยะที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 30 คูณ 25 หรือว่า 30 คูณ 30 เซน พื้นที่ตรงนี้ค่ะทั้งหมดแปลงนี้ประมาณ
ครับ
5 ไร่ค่ะ
5 ไร่แล้วเราปลูก12สายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
12สายพันธุ์นี่เราแล้วเราจะมีวิธีไม่ให้ข้าวมันปนกันยังไงครับอาจารย์
ก็ใช้วิธี isolation ค่ะ
คือ
ก็คือการใช้ระยะปลูก
ครับ
ระยะระหว่างแปลงค่ะ
ครับ
ข้าวปกติตามมาตรฐานเขาจะใช้ระหว่างพันแยกก็ประมาณ 5 เมตร
ครับ
5 เมตรก็ข้าวก็จะไม่ปลิวผสมกันระหว่างพันธุ์แต่ทีนี้เราก็ไม่มั่นใจ
ครับ
เรื่องเนื่องจากว่าที่เนี่ยลมมันจะแรง
ครับ
เราก็เลยใช้พวกพืชพื้นเมืองอย่างเช่นพวกข้าวโพดถั่วพลูถั่วฝักยาวพวกนี้ค่ะ
อืม
ปลูกกั้นระหว่างพันธุ์
อ
เพื่อืป้องกันละอองเกสรปลิวอี
ม อืม
กอย่างหนึ่งแล้วก็ เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ผักพื้นบ้านด้วยค่ะ
อ๋อ เป็น
ก็อนุรักษ์กันไปทีเดียวค่ะ
ในทาง ครับ อืม
พริกก็ปลูกร่วมกันได้ค่ะทุกอย่างปลูกร่วมได้หมดเลยกับข้าวไร่
พริกก็ปลูกได้ใช่ไหมครับ? อืม
ซึ่งคิดว่ามันเป็นแนวทางที่จะเอาไปใช้ขยายผลเรื่องของพ่อในบ้านของเราได้ชัดเจน
ครับ ครับ
เพราะว่าอันดับแรกก็คือเขาสามารถปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ครับ ครับ
อยู่ในแปลงเดียวกัน
อืม
ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวข้าวก็เก็บผักไป บริโภคในครัวเรือนได้
ได้ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปขายได้ค่ะ
ครับ
ถามว่า ยังพอใจไหม ยังไม่ได้อย่างที่ตั้งความฝันไว้ค่ะ
ครับ
ที่ตั้งความฝันไว้ก็คือต้องสร้างพันธุ์ข้าวเพิ่มขึ้น เพราะว่าที่กลัวที่สุดก็คือเรื่องพันธุ์ข้าว GMO เพราะว่าพอพันธุ์ข้าว GMO เข้ามาบ้านเราอะจะไปทำลายวิถีชีวิตของชาวนา
ในรูปแบบไหนครับ
ก็คือเกษตรกรต้องซื้อพันธุ์ทุกครั้งที่ปลูก
อืม
แล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่กล้ายืนยันว่า พันธุ์ข้าว GMO หรือว่าพันธุ์พืช GMO อ่ะ มันจะปลอดภัยต่อผู้บริโภคหรือว่าสิ่งแวดล้อม แต่ที่แน่ๆก็คือ ถ้าพันธุ์ข้าว GMO มาปลูกอยู่ในพันธุ์ข้าวท้องถิ่นบ้านเราเนี่ยละอองเกสรมันปลิวแล้วก็มีโอกาสผสมพันธุ์
กลายพันธุ์
แล้วก็ทำให้พันธุ์ของเรากลายพันธุ์ ถ้าถามว่ามันมีความจำเป็นไหมมันไม่จำเป็นสำหรับประเทศไทย เพราะประเทศไทยประชาชนไม่ได้อดอยากไม่ได้ขาดแคลนอาหาร เรายังมีฟาร์มอุดมสมบูรณ์อยู่ ค่ะ ก็เลยคิดว่า ต้องสร้างพันธุ์แล้วก็ ที่น่ากังวลก็คือเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะบางครั้งอุณหภูมิสูง ก็เคยเจอว่าข้าวทั้งแปลงลีบเป็นหมันหมดเลยอุณหภูมิสูงข้าวผสมไม่ติด แล้วบางช่วงก็ฝนตกหนักน้ำท่วมก็เหมือนที่เราได้ดูข่าวกันอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้คิดว่า เรายังหยุดไม่ได้ที่จะทำพันธุ์ขึ้นมาใหม่ๆ เพื่อที่จะไปรองรับไปแก้ปัญหากับอนาคตที่จะเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งโอเคว่าเรามีอยู่เยอะแล้ว เราพอเพียงพอใช้ พอที่จะแจกจ่ายให้กับคนไทยทั้งประเทศ แต่เราก็ต้อง พัฒนา พันธุ์เพื่อรองรับกับอนาคตว่า ข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลัวว่า เดิมเนี่ยประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ มีความหลากหลายทางพันธุ์ข้าว พันธุกรรมข้าว มีหลายสายพันธุ์เป็นหมื่นสายพันธุ์ แต่ที่น่ากลัวก็คือตอนนี้คู่แข่ง เหมือนกับเวียดนาม จีน สหรัฐ ต่างประเทศเขาก็สร้างพันธุ์พัฒนาพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะ ถ้าเราหยุดนิ่งอยู่กับที่เราก็จะสู้เขาไม่ได้อีกส่วนหนึ่ง สำหรับ การค้า เสรี
อาฟตา
อัฟตาที่จะเกิดขึ้น
จากนี้ไปในอนาคตอาจารย์ ธงที่อาจารย์ตั้งไว้ส่วนตัว
ส่วนตัวค่ะ ตั้งไว้ก็คือ ต้องการให้สมบัติของแผ่นดินยังคงอยู่ในแผ่นดินคำว่าสมบัติของแผ่นดินก็คือพันธุกรรมพืชพื้นเมือง ไม่เฉพาะข้าวนะคะ พันธุกรรมพืชพื้นเมืองทุกชนิดที่เป็นพืชอาหารค่ะ จะต้องเอามารวบรวมพันธุ์แล้วก็เก็บรักษาพันธุ์ส่วนหนึ่งขยายพันธุ์ส่วนหนึ่ง แล้วก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรส่วนหนึ่ง เพราะว่าการอนุรักษ์พันธุ์มันไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเราเอาพันธุ์มาแล้วเราเอาไปเก็บในธนาคารเมล็ดพันธุ์
ครับ
มันไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์พันธุ์ที่ยั่งยืนที่สุดก็คือการแจกจ่ายให้กับเกษตรกร
ครับ
นำไปปลูก อันนั้นจะเกิดความยั่งยืน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งต่อไปก็จะให้กลุ่มอะค่ะ
ครับ
กลุ่มข้าวไร่วิสาหกิจชุมโคเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเรื่องเมล็ดพันธุ์
ให้เขาจัดการกันเอง
ให้เขาจัดการกันเอาเอง แล้วก็คาดหวังนะคะ ความฝันไว้ว่าอยากให้กลุ่มนี้โตเป็น สหกรณ์ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพื้นเมือง นั่นคือความตั้งใจที่จะพัฒนากลุ่มส่วนหนึ่งที่นอกเหนือไปจากพันธุ์ข้าว
น่าดีใจนะครับที่ทุกวันนี้เรายังมีข้าวกิน มีแผ่นดินให้อยู่อาศัย และยังมีใครอีกหลาย ๆ คนยอมทนเพื่อที่จะอนุรักษ์สิ่งอันล้ำค่าของแผ่นดินนี้เอาไว้ เพื่อให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นสืบไป และเช่นเคยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจในงานวิจัย หรืออยากจะแนะนำติชมรายการก็สามารถทำได้ดังนี้ครับ dothaiidea@gmail.com และส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่ดังต่อไปนี้ครับ บริษัทมีเดียสตูดิโอจำกัด วงเล็บว่าส่งมนตรีสตูดิโอ 10 เลขที่ 4984 ถึง 4986 ซอยลาดพร้าว 101 คลองจันทน์บางกะปิ กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ 10240 และวงเล็บมุมซองว่ารายการไทยคิดไทยทำครับ คุณผู้ชมครับ สิ่งที่เราได้ทำในวันนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นผลได้ในทันที หรือแสดงผลออกมาเป็นรูปธรรม หรือเป็นสิ่งที่จับต้องได้ก็ตาม นั่นก็เพียงเพราะว่าในวันนี้นั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ แต่ในวันข้างหน้านั้นมันจะสำคัญ และยิ่งใหญ่ได้แน่นอนครับ หรืออย่างน้อยถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นคุณค่า หรือยกย่องศรัทธาในตัวคุณเองก็ตาม แต่ผมเชื่อนะครับว่าตัวคุณเองเท่านั้นที่รู้ว่าคุณทำสิ่งใดให้ใคร และทำลงไปเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่วันนี้เท่านั้นนะครับ แต่มันจะสำคัญในวันข้างหน้า หมดเวลาไทยคิดไทยทำแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ